เงินเดือนหมดก่อนสิ้นเดือนทำยังไงดี สวัสดีครับ ผมชื่อน้อง KTAM เงินเดือนหมดก่อนสิ้นเดือนทำยังไงดี เคยไหมเงินเดือนเพิ่งเข้าแต่หายวับไปก่อนสิ้นเดือน ถ้าใช่บอกเลยว่าคุณไม่ใช่คนเดียว แต่ข่าวดีคือทุกปัญหามีทางออก ถ้าเริ่มจัดการการเงินอย่างมีแผน วันนี้ผมน้อง KTAM มีวิธีง่ายๆช่วยให้คุณคุมเงินอยู่หมัด เริ่มจากทำงบประมาณรายเดือน แบ่งเงินให้ชัดเจนเลยว่าอะไรคือค่าใช้จ่ายจำเป็น อะไรคือค่าใช้จ่ายส่วนตัว และอย่าลืมเผื่อเงินออมไว้ด้วย หักออมก่อนใช้ ตั้งระบบโอนอัตโนมัติไปบัญชีออมเงินหรือกองทุนทันทีที่เงินเดือนเข้า ไม่ต้องรอให้เหลือ เพราะถ้ารอมักจะไม่เหลือ ติดตามรายจ่ายให้ละเอียด จดบันทึกหรือใช้แอปดูว่าเงินหมดไปกับอะไร ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น คิดให้ดีก่อนรูดหรือสั่งอาหารแพงๆ เพราะรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละที่รวมกันจนเงินหายไม่รู้ตัว สุดท้ายมองหารายได้เสริม ไม่ว่าจะขายของออนไลน์ รับงานฟรีแลนซ์ หรือเริ่มต้นลงทุนเล็กๆ ก็ช่วยเพิ่มกระแสเงินสดให้คุณได้ เริ่มต้นจัดการเงินเดือนของคุณให้อยู่หมัดตั้งแต่วันนี้ด้วยการวางแผนและลงทุนอย่างมีเป้าหมายกับ KTAM สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคลิก Website KTAM ได้เลย คำเตือน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน